สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังพี่ดาวนะครับผม วันนี้ก็พาคุณแม่นะครับผมแม่หวันนะครับผมมาหา ซุ้มนาเล็กนะครับผม หาซุ้มนาเล็กนะครับแม่ๆมาเยี่ยมนะครับผมพอดีผ่านมาแล้วก็เอาของที่แม่แมวฝากมาให้ด้วยนะครับผมก็ได้เลย ได้มาเยี่ยมซุ้มนาเล็กนะครับผมโอ้โห ซุ้มนาเล็กนี่คือแบบ ช้างเยอะจริง ๆ นะครับผมช้างเยอะจริง ๆ เลยนะครับผม มีแต่ หนุ่มหล่อสาวสวยกันทั้งนั้นเลยนะครับผมซุ้มนาเล็กนะครับผม นี่ครับผม หนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้ โอ้พายหนุ่มเสกก็มาด้วยนะครับผมนู่นนะครับผม ก็พลายหนุ่มเสกนะครับผมอยู่นู่นนะครับผมยืนหลักอยู่นู่นนะครับ
ก็พาแม่นะคะป้อนกล้วยนะคะ ขวัญเล็กนะคะ พาแม่ป้อนกล้วยนะคะ นู่นคุณแม่ไปป้อนอยู่นู่นนะคะโอ้ช้างเยอะมากนะคะแม่ ซุ้มน้ำเงินนะคะ ของนันเล็กนะคะ โอ้ แม่มาทุกซุ้มเลยนะคะแม่ <laughs> ลื่นนะคะแม่มาช่วงฝนตกนะอันนี้ก็น้องใบบุญนะคะ นู่นก็บุญส่งวาวานะคะบุญเย็นแล้วก็ขวัญเมืองนะคะแซมซั่นหนุ่มสีนะคะแม่ก็มาป้อนกล้วยนะคะพาคุณแม่แวะมาเยี่ยมนะคะ ก็เยี่ยมทุกบ้านโอ้นี่น้ำอ้อยนะคะ ก็เข้ามา ที่ตลาดกลางนะคะตอนนี้ก็เพิ่งได้2บ้านนะคะบ้านแก้วตาแล้วก็บ้านของนาเล็กนะคะ
โอ้ซุ้มนี้นะครับผมแม่ ว้าวว้าวว้าว <laughs> นี่พาแม่มาเยี่ยมซุ้มนาเล็กนะครับผม ซุ้มหนุ่มหล่อนะครับผม ฝนตกนะครับ วันนี้ในวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำมากนะครับผมโอ้พลายแซมซั่นนะครับผม หล่อจริง ๆ นะครับผมนี่ครับผมพลายแซมซั่น ฝั่งนู้นนะครับผมนู่นครับผมพลายหนุ่มเสกนะครับผม พอพลายหนุ่มเสกนะครับผมเพิ่งกลับมาจากแห่งานนะครับผมพอพลายหนุ่มเสกนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นนะครับผมนู้นน่าจะเป็น พลายแซมซั่นนะครับผม อยู่ข้างหลังนะครับผมอยู่ข้างหลังนะครับผม โอ้นะครับผม มีแต่หนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมีแต่หนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับผมซุ้มนาเล็กนะครับผม หนุ่มหล่อทั้งนั้นเลยนะครับผม คนโจ้ก็ ถ่ายภาพให้กับแม่ๆได้ดูไกลๆนะครับผมเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับผม ฝนตกนะครับ หนุ่มหล่อทั้งนั้นเลยนะครับผม เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นสาวๆนะครับผมเป็นสาวๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นสาวๆนะครับผม นี่ก็มาอยู่ที่บ้านน้องไข่มุกนะครับแม่ๆโอ้น้ำท่วมทางนะครับ เข้าบ้านไม่ได้นะครับผม <laughs> น้ำท่วมทางครับผม น้ำท่วมทางนะครับผม โอ้ดูน้ำนะครับผมน่ากลัวมากเลยนะครับผม อันนี้ แมนทุ่งนาหมดเลยบ่ โอ้อันนี้เป็นทุ่งนานะครับ ไม่ใช่ไอ แม่น้ำนะครับแม่
มีแต่ทุ่งนาค่ะนี่ท่วมหมดเลย
โอ้น่ากลัวนะครับผมน่ากลัว
กำลังจะเข้าบ้าน
น่ากลัวมากเลย อันนี้ท่วม ปีที่แล้วท่วมไหมครับ
ปีที่แล้วถึงตรงนี้เอง
ปีที่แล้วถึงตรงนี้โอ้ปีนี้น้ำมาแรงเนาะ
ปีนี้น้ำมาแรงแล้วจะมาอีกน่าจะท่วมเยอะอยู่ปีนี้
คาดว่าจะท่วมกว่านี้อีก
ใช่ค่ะน่าจะอยู่ไม่ได้
โอ้ถ้าท่วมแล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคราวนี้
น่าจะไปอยู่แถวป่าแถววัดนู่น
โอ้ต้องไปหาออกที่อยู่อื่นก่อนเนาะครับผมเพราะว่า
เพราะช้างก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ได้อยู่เพราะว่าอยากให้ช้างอยู่ในบ้านเนาะ
ครับ โอ้
ฝนตก
ใช่ครับผม ตอนนี้ยังอยู่ได้แต่ต่อไปนี้ถ้าน้ำยังขึ้นต่อเนื่องอยู่แบบนี้ก็คงต้องย้ายนะครับผม ครับผม
ขอที่วัดเขาอยู่ก็
โอ้ไปขอที่สำรองไว้แล้ว
ใช่ค่ะขอที่วัดนี่แหละวัดป่าตรงเนี้ย
โอ้ครับผม ดูครับสถานการณ์น้ำช่างน่ากลัวเหลือเกินนะครับแม่ๆเดือดร้อนไม่ว่าคนหรือช้างนะครับผมคือแบบเดือดร้อนจริงๆนะครับผม ปีนี้คาดว่าน้ำจะแรงกว่าปีที่แล้วนะครับผม น้ำยังขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับผมไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะครับผม แม่น้ำนะครับผม โอ้โห คือ มานี่คือแบบ คิดว่าเป็น แม่น้ำเป็นอะไรนะครับผมแต่ไม่ใช่นะครับผมก็คือเป็นนาข้าวหมดนะครับผม คือน้ำท่วมหมดนะครับ สถานการณ์น้ำรุนแรงมากเลยนะครับ ปีนี้ คาดว่าจะหนักกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับผม
เลยพวกเราเอาไปปลูกข้างนอก อะไรอาศัยแต่ผ้าย่างเรียนก็ ฝนตกที่มือก็เลยย่างผ้าย่างเรียน เลย
คุณแม่มาเยี่ยมนะครับผมมาเยี่ยม บ้านที่มันกับคุณแม่มาร่วมได้ร่วมสร้างนะครับผม บ้านน้องไข่มุกคุณแม่ก็ได้มาปิด ค่ากันศาสตร์ให้นะครับผม35,000คะแนนนะครับผมคุณแม่ ท่านมาปิดกันศาสตร์ให้นะครับผม ปิดค่าช่างนะครับผมแม่ก็เลยอยากมา เยี่ยมนะครับผมอยากมาเยี่ยมนะครับผมแล้วก็มีกล้วยมาฝากด้วยนะครับผมมีกล้วย ติดไม้ติดมือมาฝากนะครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม
มี กล้วยมาฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณช่องพี่ดาวนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ครับ นะครับผม
ที่เป็นสะพานบุญนะครับผมให้กับน้องมุกใน ช่วง ค่าช่างนะครับผมช่วงทำบ้านนะครับผมให้กับน้องนะครับผมกราบขอบคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณพี่มานพด้วยครับผม
ครับผม <laughs>
หมดหลายครับผม
ครับผม
ที่
เข้าไปป้อนไม่ได้น้ำท่วม
คุณ ครับผมเข้ามาป้อนไม่ได้น้ำท่วมนะครับผม
เข้าไม่ได้ครับน้ำท่วมน้ำท่วมหน้าบ้านหมดนะครับผม
รถก็เอา ออกมาจอดไว้ข้างนอกหมดแล้ว
ครับตอนนี้พ่อควรก็หาที่สำรองไว้แล้วเนาะนะครับผมก็คือแบบ
สำรองไว้แล้วนะครับผม
ถ้าท่วมจริงๆก็คงต้องได้ย้ายขึ้นไปนะครับผม
ก็ปีนี้หนักนะครับผมปีก่อนก็แค่ริมถนนนี่นะครับผม
โอ้ปีก่อนนี่ยังไม่ท่วมถนน
ปีก่อนแค่ ไม่เคยท่วมถึงขนาดนี้นะครับผม
ท่วมขนาดปีนี้คือนะ
ปีนี้หนักมากเลยนะครับผม
ครับ
โอ้หอยหลาย
หอยหลายโพธิ์รี
ก็มาถึงอีกบ้านนะครับผมก็เป็นบ้านพรายโคกนะครับผมบ้าน กวนออสนะครับแม่แม่ แม่หวันนะครับผมมาหากวนออสนะครับผม พายสิริมงคลพายโคกนะครับผม โอ้ แต่หนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
อันพี่โคกไปอยู่ทางไหนว่ามันพี่สิริมงคลไปอยู่ทางไหน
โอ้
เอาว่าลายปันไดจะตนของเขาเองบ่
อันใด
ขนุนอ่ะ
จ้าซื้อเองจ้ะ
อืม
ติดตัดงานที่ใหญ่เลย
อ๋อ
อันนี้พายขนุนนะครับผม ส่วนนั้นก็พายโค้กนะครับผม
นั่น
โอ้
เน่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 สิโยนให้ได้นี่ โยนให้ได้นี่ ครับขอบคุณครับ เลี้ยง
นั่นน่ะ เดี๋ยวนี้
เลี้ยง พอไหม เร็ว
อันหุ่นเขาคล้ายๆอันพี่ฟุกอะ สูงสูงยาวเท่านี้คือกัน
จ้า ลักษณะเขาสิคือ ฟุกกับแซมสัน
หุ่นสูงเหมือนกัน
จ้า
หุ่นสูงเหมือนพี่ฟุกนะครับผม
แต่โคกหัวเขาจะต่ำ
หุ่นดีมากนะครับผมโอ้
หมู่เขามีแต่หัวเขาสึกหัว
หัวเชิด
สึก
ดอกเบิ่งแต่ใน YouTube มีวาสนาได้มาเหยียบบ้านแล้ว ได้มาเหยียบ
มาอยู่บ้านสองสามมือมาอยู่แล้วก็
หล่อทั้งนั้นเลยนะครับผมวันนี้พาคุณแม่มาชมนะครับผม
แชะก็เลยได้ออกไปข้างนอก
แม่ได้ยินแต่เสียงแม่ปุ้ยแหละ
บ้านที่ยังไม่ได้มานะครับผม
เว้ากันน่ะตอนที่เพิ่นตกมันก็ไปเบิ่งอยู่ มักหยอกกับพ่ออยู่
พลายสิริมงคลพายโค้กนะครับผม
เพิ่นยึดก็ไปอยู่ลงทั้งพุ่นบ่เพิ่นจะเสียดายเนาะเพิ่นออกลูกมาลูกเพิ่นก็ตาย
คัน คันมันคันเพิ่นเจ้าของเพิ่นเตรียมพร้อมโพด
อืม
เขาเรื่องสร้างออกลูกนี่เขาบ่ให้เตรียมอิหยังให้ไปอยู่นำโคก
อ๋อ
เจ้าของเพิ่นเตรียมแห้งโพดมันก็เลยไปอยู่
เดี๋ยวบัดนี้อัน ของเพิ่นล่มหลายโตได้แม่ปุ้ย
จ้ะมันก็ถาม
แต่แล้วโตนอลินนั่นแหละเจ้าไปถ่ายดูดูค่ะอลินนั่น
ช่วงนี้บ่ค่อยอยากไปถ่ายอยาก
หล่อมากนะครับหล่อมากนะครับ
ไป ขี้คร้านตอบคำถามเขา บางคนเขาก็ จั่งใดล่ะ
นี่นะครับผม วันนี้ก็มาถึง บ้านน้องโพนะครับผมก็มืดก่อนแล้วนะครับแม่ๆมาถึงบ้านน้องโพ นี่ก็จะ6 โมงเย็นนะครับผม มาหาน้องโพนะครับผม โพครับเร็วๆโพ
เสียงก่อนเสียง ครับก่อนเร็วครับ ครับก่อนเร็วเสียง ครับ
<laughs> เสียงไม่มีนะครับเสียงหายเพราะว่าเคี้ยวอยู่นะครับผม
เสียงก่อนเร็วเสียงก่อน
เคี้ยวอยู่นะครับน้องโพ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนเร็วครับ
สวยสวยที่อ้อยกินแล้วเกิดบ่สนเลย เออ เพิ่นกินบ่ใบอ้อย
ครับ
คนนี้ครับ
กินอยู่ครับผม
หนาคือขาวเถอะ
โอ้ ปีหนึ่งเลยครับกำลังทาแป้งอยู่
<laughs>
โอ้แสดงว่าแม่มาถึง
เออเขาบ่เคยทาแป้งตั้งแต่ใหญ่ตั้งแต่บวชเลย
วันนี้ คุณแม่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับผมคือแบบมา
ว่าได้นัด
บ่
แบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับผม
แสดงว่า แม่มาถึงมือแห้งจนมาถึงมือหล่อ
เออโอ้ตายลูก
อยู่เฮียนนี่ว่ามันบ่มีแป้งไปเห็นย่างไปเห็นที่ไปพ้อจังได๋บ่เลยทา
เดี๋ยวไม่รอ
เจ็บบ่ลูกนี่
บ่ได้เฮาสระหมู่บ้านเฮาสระอยู่เมิดมือมันนั่นนี่ตะกี้เป็นน้ำแห้ง บัดนี้เอาดินทรายมาใส่เล่นตัวโตอีก
บ่มองนั่นแม่
บ่นั้นเฮาสระเองเฮา
ก็จับก็บ่ายจักหน่อยได้บ่
ได้ครับผม คือว่าเขามาที่เฮ็ด เฮ็ด เขามาได้
โอ้ย
ย่านเหรอ เดี๋ยวมาจับทางด้วยนะ
เอา
ตกใจนะครับตกใจ
ตัวเตะก็จิ้วก็จิ้วก็เลี้ยงกันไส้ว่านี่
<laughs> ตกใจนะครับตกใจ
เอาสิ
กับตะกี้บางทีตาไส้ก็จิ้วเลี้ยง
อ๋อ
ตกใจนะครับน้องภู
นี่ก็ ว่าปวดขาอยู่ครับผม น้องจิ้วเลี้ยงไปน้องพี่ตายเนาะก็โจเนาะ
โอ้ยบ่สนใจเลยนี่หันหลังให้อย่างเดียว
ใจนะครับพันตูดให้แล้วครับผมน้องภูนะครับผม
กับกันย่านย่านนี่คืออะไร
พระเอกก็ได้
ในบ้านหลัง
พระเอกมาซุมือ
มาซื้อมือน้ำแรง
งามเนาะ
พระเอกมาซุมือยามมื้อแลง
อันซ้ำอันกันกับพี่ดาบ่เนี่ย
เดี๋ยว มีคนเลี้ยงเขาครับผมบ่ค่อยมันเขาไข่เลยแต่อยู่บ้านสองมือ้
โอ
ขาบวม มา
เป็นอะไรที่บวมดูแท้
บ่ทั้งคนครับผมหลานมันนี่ เอานี่พอละ เฮ้ย อันเกิด
ย่านติ
ย่านตัวติ้วตื่นหมดไงนี่ก็เป็นต่างย่านคนครับ
อ๋อ
เอ๊ะ ตีครับ ตีครับเอ๊ะกันหน่อยวันนี้ให้แม่จับมั้ง
มาจับก็บ่ายจักหน่อยแน่
เอา นี่ จับไปจับ
จับทางไหน
จับมือเป็นยังไง
เพิ่นบ่ยื่นมาให้จับเลยเออ เอาซ้ำเด็กเอาละ
น้องภู
ซ้ำนี้ละ
ตลาดโต
เออบ่อยากให้ไกลเด้
จับตั้งขางกันเลยตัวแม่
จับทั้งทางนี่ก็ได้ครับผม
บ่อยากเพิ่นรู้จัก
จับตั้งขาง
บ่เป็นหยังดอกครับผม ควรก็จับไปเลย ครับ
ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
เอา นี่ บ่ย่านผม
เอามาจับได้ด้วยค่ะเด้อ
แต่เป็นหยังผมบ่ย่านกัน
ซ้ำนี้ก็เอาละ
ย่านเจ้าของ
บ่ได้มาหาแล้ว
เออย่านนี่นะพี่พอเข้าไปนี่เขาต้องให้ แต่ว่าเป็นผู้อื่นบ่ย่านได้อยู่เฮียนเจ้าของย่านเจ้าของ
อ่ะให้อีกอันนึงเนาะ
ครับ บ่เสียงเลยได้ยำ
อืมโอเค บ่รบกวนเพิ่นและล่ะ
ก็มาถึงบ้านน้องโพนะครับผม แล้วเราก็ จะเข้าบ้านกันนะครับแม่ๆวันนี้
เปิดซุมื้อเลยน้ำ
มืดค่ำแล้วนะครับผมเพราะว่า
เอาคือต่อ
ไฟนี้เริ่ม
อันแล้วกัน
สว่างแล้วนะครับผม
ไฟตรงนี้ต่างหากไฟไฟฟ้าต่างหาก
เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับผมเริ่มสว่างแล้วนะครับผม
งบ
เวลานั้นเด็ก
ครับแม่ๆ
ใส่ครับ
ไฟฟ้ามันต้องใส่ไฟแม่นบ่
ครับผมก็ต้องขอบคุณแม่ๆพ่อๆนะครับผมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม
เขาปล่อยตลอดเลย สายไฟมันบ่มี
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้คนโจ้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
เอาหารเอาไฟลงนี่ไหม ที่แรกว่าจะเอาไฟลง